สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมประวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆ ที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับการนอนดึกนะครับเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพของเด็กเล็ก วัยรุ่นและผู้ใหญ่นะครับ ที่อาจทำให้เหนื่อยล้าหรือง่วงระหว่างวัน คนส่วนใหญ่นะครับมักคิดว่าการนอนดึกนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ และไม่ทราบถึงภัยอันตรายที่ส่งผลต่อสุขภาพ ทั้งที่จริงแล้วนะครับ การนอนดึกเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เป็นโรคต่างๆนะครับ เช่น โรคอ้วนหรือโรคเบาหวานนะครับ บางคนนะครับนอนดึกเพราะเป็นผลข้างเคียงจากโรคหรืออาการบางอย่าง ในขณะที่บางคนนะครับนอนดึกเพราะทำกิจกรรมจนเกินเวลานั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับทุกสาเหตุล้วนแต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ควรรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนให้เหมาะสมนะครับ ก่อนที่จะเสียสุขภาพไปมากกว่าเดิมครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับนอนดึกภัยเงียบต่อสุขภาพกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ได้แต่ฝันหวาน ได้แต่เพ้อไป ว่าหัวใจแอบรัก ใครคนหนึ่ง เขาดูคมเข้ม บาดใจรักตรึง ฝันรำพึงฝากรอยซึ้งใจ หลับก็ฝันหวาน ตื่นยังเพ้อครวญรักคอยกวนให้ใจ ฝันเรื่อยไป ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ ฝันคงไม่เป็นเพียงแต่ฝันไป ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง ก็เป็นเพียงแต่ฝัน ละเมอ ไม่รู้ว่าจะได้เจอวันไหน อยากจะให้คนนั้น ในใจ ได้มาชิดใกล้ให้ความฝันเป็นจริง หลับก็ฝันหวานตื่นยังเพ้อครวญ รักคอยกวนให้ใจ ฝันเรื่อยไป ถ้าได้พบหน้า หากได้ชิดใกล้ ฝันคงไม่เป็นเพียงแต่ฝันไป
คุณผู้ฟังครับการนอนดึกนะครับอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเกิดจากการนอนไม่เป็นเวลากิจกรรมที่ทำในแต่ละวันสภาพแวดล้อมความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกายการเจ็บป่วยหรือแม้แต่ยาที่ใช้ในการรักษานะครับคุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในช่วงต้นว่าการนอนดึกนะครับอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุอย่างเช่นนะครับนาฬิกาชีวิตแตกต่างไปจากปกตินะครับ โดยนาฬิกาชีวิตหมายถึงรอบการทำงานของร่างกายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับที่ร่างกายเข้าใจอัตโนมัติว่าเวลาใดคือเวลาตื่นเวลาใดคือเวลานอนนะครับโดยอาศัยความมืดและความสว่าง ดังนั้นนะครับผู้ที่มีนาฬิกาชีวิตแตกต่างไปจากปกตินะครับอาจมีแนวโน้มที่จะนอนดึกได้ สาเหตุที่เกี่ยวข้องกับเมลาโทนินนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ช่วยให้ร่างกายควบคุมการนอนหรือตื่นได้นะครับการนอนดึกนะครับจึงอาจเกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเมลาโทนินที่ผิดปกตินะครับมีปัญหาหรือได้รับผลกระทบมาจากสาเหตุอื่นๆนะครับเช่นสภาพแวดล้อมตอนนอนไม่เหมาะสมนะครับ ร่างกายอาจเข้าใจว่ายังไม่ถึงเวลานอนถ้ามีแสงสว่างมากเกินไปหรือมีการส่งเสียงที่ดังเกินไปนะครับการเปลี่ยนแปลงตารางเวลานอนนะครับมักเกิดกับผู้ที่ต้องทำงานกะกลางคืนหรือต้องสลับกะอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ร่างกายจึงต้องเปลี่ยนเวลานอนอยู่บ่อยครั้ง อาจทำให้ง่วงหรือเหนื่อยล้าในขณะที่ทำงานได้เพราะร่างกายนะครับปรับเวลาไม่ทันนั่นเอง สาเหตุต่อมานะครับก็คืออาการเจ็ตแลกนั่นเองครับเป็นอาการที่เกิดขึ้นเมื่อต้องเดินทางไปยังที่ที่โซนเวลาไม่เท่ากันนะครับเช่นต้องเดินทางไปยังจุดหมายที่โซนเวลาช้ากว่าปกติ10ชั่วโมงนะครับหากเดินทางตั้งแต่เช้าพอไปถึงจุดหมายนะครับร่างกายจะเข้าใจตามเวลาเดิมว่าดึกแล้วในขณะที่จุดหมายนะครับยังอยู่ในช่วงเช้าแต่ร่างกายนะครับต้องการการพักผ่อนนั่นเองครับผลกระทบจากยานะครับและแอลกอฮอล์ ยาบางชนิดนะครับอาจทำให้รู้สึกง่วงหรืออาจส่งผลให้มีปัญหากับการนอนนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนอาจมีผลให้ไม่รู้สึกง่วงจนนอนดึกแต่หากดื่มในช่วงเวลาอื่นๆนะครับอาจจะไม่ส่งผลกระทบนั่นเองครับ สาเหตุจากการเจ็บป่วยหรือปัญหาสุขภาพบางอย่างนะครับเช่นโรคสมองเสื่อมภาวะซึมเศร้ารุนแรงการฟื้นตัวจากอาการโคม่าการได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหรือภาวะอื่นๆนะครับดังต่อไปนี้เช่นภาวะนอนไม่หลับจากการเปลี่ยนแปลงเวลานอนนั่นเองครับ เป็นภาวะที่ผู้นอนหลับหลังจากเวลานอนปกติ2ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น อาจเกิดจากการทำกิจกรรมนะครับเช่นทำการบ้านเล่นโทรศัพท์หรือเล่นอินเทอร์เน็ตจนดึกนะครับส่งผลให้ตื่นนอนตามเวลาที่ต้องการได้ยาก โรคนอนไม่หลับนะครับผู้ที่เป็นโรคนอนไม่หลับอาจประสบปัญหากับการนอนเช่น นอนไม่หลับทั้งๆที่รู้สึกง่วงมาก ซึ่งส่งผลให้นอนดึกหรือนอนน้อยนะครับ และรู้สึกไม่สดชื่นเวลาตื่นครับ แต่ถ้าพูดถึงการนอนดึกนะครับ คุณผู้ฟังหลายท่านก็คงจะนึกถึงกลุ่มเด็กวัยรุ่นใช่ไหมล่ะครับ สาเหตุอะไรที่ทำให้เด็กวัยรุ่นมักมีพฤติกรรมการนอนดึก ให้เรามาติดตามกันในช่วงถัดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ให้เราไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใดหรอกนะ เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้ดาวลางเลือนเสียงนกละเมอ เสียงเรไรบรรเลงเรียกขวัญ ตัวฉันนั้นจะคอยดูแล ป้องกัน รินยุงไรเข้ามาใกล้เธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน จงพริมตาแล้วนอนเสียนะเจ้านอน เสียงเจ้าแมวเกเรก้องดัง ฟังสิเจ้าจงฟังลืมเถิดความหลัง เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใดหร กหนา เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใดคิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน
คุณผู้ฟังครับในช่วงที่แล้วนะครับได้ทิ้งท้ายกับสาเหตุการนอนดึกของวัยรุ่นไว้ให้เรามาพูดคุยกันต่อเลยครับวัยรุ่นนะครับเป็นช่วงวัยที่ประสบปัญหาการนอนดึกค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองครับเพราะมักทำกิจกรรมจนดึกเช่นเล่นวิดีโอเกมหรือรอดูรายการทีวีที่ฉายในช่วงกลางคืนนั่นเองครับ พฤติกรรมดังกล่าวนะครับอาจส่งผลให้ฮอร์โมนในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะการผลิตเมลาโทนินอาจชะลอตัวลงอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟังการหาสาเหตุของการนอนดึกนั้นเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับเพราะอาจมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกิจกรรมที่ต้องเข้าร่วมในแต่ละวันนะครับกฎระเบียบอื่นๆในบ้านตารางเวลาของผู้ปกครองที่ต้องกลับบ้านดึกและรีบออกแต่เช้าจึงทำให้ไม่มีเวลาควบคุมดูแลเวลานอนของบุตรหลานเป็นต้นครับคุณผู้ฟังครับการนอนดึกเป็นประจำนะครับอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในหลายๆด้านทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพร่างกายครับหากไม่รีบแก้ไขนะครับอาจต้องประสบปัญหาหรือเป็นโรคต่างๆได้ดังนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับปัญหาสุขภาพจิตการนอนดึกนะครับส่งผลถึงอารมณ์หลังการตื่นนอนเช่นความคิดในเชิงลบความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าโรคย้ำคิดย้ำทำเป็นต้นครับ 2นะครับโรคอ้วน หากเปรียบเทียบระหว่างชายและหญิงผู้หญิงมีความเสี่ยงมากกว่าครับเพราะผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะมีไขมันหน้าท้องและมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นภาวะอ้วนลงพุงครับและยังมีงานวิจัยนะครับระบุว่า การนอนดึกอาจมีส่วนทำให้เกิดโรคอ้วนในเด็กและวัยรุ่นได้ เพราะพบความสัมพันธ์ของค่าดัชนีมวลกายสูงขึ้นครับ แต่ยังไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกันอย่างชัดเจนนะครับ 3 นะครับ โรคเบาหวาน ร่างกายจำเป็นต้องใช้อินซูลินนะครับ เพื่อดูดซึมน้ำตาลในกระแสเลือด แต่การนอนดึกนะครับ อาจส่งผลให้ร่างกายหยุดการผลิตอินซูลินออกมาครับ ระดับน้ำตาลในเลือดจึงสูงขึ้น และอาจทำให้เป็นโรคเบาหวานได้ 4 นะครับ โรคหัวใจ มีงานวิจัยที่บ่งชี้ว่าผู้ที่นอนหลังเที่ยงคืนนะครับ อาจจะเกิดภาวะเส้นเลือดแดงแข็งได้มากกว่าผู้ที่นอนก่อนเที่ยงคืนครับ แต่ไม่สามารถระบุได้แน่ชัดนะครับว่าการนอนดึกส่งผลให้เป็นโรคหัวใจโดยตรง เพราะผู้ที่เป็นโรคหัวใจจากการนอนดึกนั้น มักมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆร่วมอยู่ด้วยนะครับ เช่น การสูบบุหรี่ ดื่มหนักหรือกินมากเกินไปเป็นต้นครับ และในส่วนวิธีการแก้ปัญหาของการนอนดึกนะครับ ก็มีหลายวิธีที่ช่วยแก้ปัญหาการนอนดึกได้ครับ อาจจะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือกิจวัตรประจำวันบางอย่างในเบื้องต้นดังนี้ครับ อย่างแรกเลยนะครับ พยายามจัดการกับงานที่เครียดในช่วงต้นๆของวัน ส่วนงานที่ไม่ค่อยใช้ความคิดมากนะครับ ให้เก็บไว้ทำในตอนท้ายของวัน อย่างต่อไปเลยนะครับ กำหนดเวลาให้เป็นกิจวัตร โดยมีช่วงเวลาพักผ่อนก่อนเข้านอน วิธีที่ 3 นะครับ สวมแว่นตาเลนส์สีเหลือง หรือสีส้มอ่อนเมื่อต้องทำงานดึกครับ เพราะจะช่วยป้องกันแสงสีน้ำเงินมากระทบดวงตา และเมื่อถึงบ้านดึกนะครับ ก็ควรรีบเข้านอนทันที 4 นะครับ จำกัดการบริโภคคาเฟอีน หรือหลีกเลี่ยงการบริโภคคาเฟอีนในช่วงบ่าย 5 นะครับ หลีกเลี่ยงการบริโภคแอลกอฮอล์ก่อนนอน เพราะอาจทำให้ต้องตื่นระหว่างคืนนะครับ แต่หากดื่มแอลกอฮอล์ในตอนเย็นๆ ก็อาจช่วยให้หลับได้ง่ายขึ้น และอย่างสุดท้ายนะครับ ลุกจากเตียงหากไม่สามารถหลับได้ภายใน 15-20 นาทีแรก อาจเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ เช่น อ่านหนังสือสักพัก พอรู้สึกง่วงค่อยกลับไปนอนที่เตียงนะครับ แต่ห้ามเปิดโทรทัศน์ดูเป็นอันขาด เพราะแสงจากจอโทรทัศน์อาจทำให้เราตื่นตัว และอย่าลืมตื่นนอนให้ตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ฟัง หากอาการนอนดึกปรากฏรุนแรงขึ้น เป็นมากขึ้น หรือเป็นติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ควรปรึกษาแพทย์ครับ คุณผู้ฟังครับ การพักผ่อนที่เพียงพอนอกจากจะทำให้เราสดชื่นกับวันใหม่แล้ว ยังทำให้เรามีสุขภาพที่ดีอีกด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลและบทความสุขภาพดีๆจากเว็บไซต์ ศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเปาโลพระประแดงครับ
ฝาก รักเอาไว้ฝากไปในแสงดวงดาวที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บหยาดน้ำค้างกลางไพรมากลองใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล เก็บดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัยเก็บ หยาดน้ำค้างกลางไพร มาคล้องใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสางก่อนจันทร์จะร้างแรมไกล ยังอยู่กับเธอข้างเคียงกายอยู่ในความฝัน ฝากเสียงกระซิบ ฝากไปในสายลมผ่านข้ามขอบราตรีที่ยาวนานให้เธอฝันดี ให้เธอได้อบอุ่นและนอนฝันดี ให้เธอได้อบอุ่น อยู่ในวิมาน
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเราเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุม แปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลมซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชียร์ชูใจที่อ่อนแรงระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพลัง โปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพลัง โปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน